แป๊บหนึ่งขอยืมน้ำให้มัน น้ำไม่ แต่ว่ากินแล้วมันก็ไม่เพิ่มใจมีแค่ครึ่งใจอะทำยังไงดีอะ มันจะตายอยู่แล้ว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง swiftie craftmer กันอีกแล้ว ในวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในโลกที่มี border นะคะหรือว่า area เองก็จะเป็นโลกที่เราจะต้องทำการเอาชีวิตรอดนะคะแล้วก็ทำให้ บริเวณนี้นะคะมันขยายออกไปเรื่อยๆเองโดยเริ่มต้นของที่ให้มาก็จะมีตามนี้ขอดูก่อนเหมือนแบบ skyblock เลยนะคะซึ่ง map นี้เขาก็บอกเอาไว้นะคะว่าเป็น map ที่เอาไว้เล่นสำหรับ single player นะคะโอเคนี่นะคะเขาบอกว่าเราจะต้องทำการวางบล็อกไม้ใช่ไหมบล็อก oak plank จำนวน8อัน oak log oak plank oak plank โอเค8อันก็คืออันนี้2บล็อกสินะปึ๊บโอเค ปึ๊บแล้วยังไงต่อวาง1 2 3 4 5 6 7 8เย่ แล้วอุ้ยขยายออกไปค่ะทุกคนและต่อไปบุ๋มก็ต้องใช้ stone brick นะคะนี่นะคะทุกคนก็คือวิธีการปลดล็อกพื้นที่ออกไปเรื่อยๆของเราเนี่ยก็คือเราจะต้องหาบล็อกนะคะมาวางต่อไปเรื่อยๆเองโดยที่มาบุ๋มจะเริ่มจากการตัดไม้ก่อนเลยค่ะทุกคนตอนนี้เพราะว่าเราจะต้องหาทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นพวกหินพวกอะไรต่างๆนะคะบุ๋มก็มีลาวาแล้วก็มีน้ำแข็ง1ก้อนนะคะก็เป็น basic สำหรับการเล่น skyblock อยู่แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ขอทำโต๊ะ craft ก่อนมา ปั๊บ แล้วก็เดี๋ยวทำอุปกรณ์สักเล็กน้อยนะคะ เอาเป็นที่ขุดแล้วกันเนาะตอนนี้บุ๋มก็อยากขยายเกาะนะแต่มันต้องบุ๋มต้องทำหินให้ได้ก่อน แล้วคือแบบไม่ค่อยมั่นใจซะด้วยสิว่าจะวางทำหินยังไง อุ้ยนี่ไงนี่ไง ฝั่งนี้ได้ปั๊บ ปั๊บ ลาวา และน้ำ ปั๊บเย่ มันจะดับเลยไหมนี่ <laughs> ถ้าดับเลยนี่คือ เอาลงตรงนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้แบบนี้น่าจะมีเปอร์เซ็นต์รู้สึกดีขึ้นหน่อย แล้วเราก็วางอันนี้ปั๊บ อ้าวโอเคไหนลองดูว่าได้หรือเปล่าโอเคได้นะคะไม่ใช่หรอกถ้าไม่ได้ขึ้นมานี่บุ๋มร้องไห้เลยนะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นมานี่คือร้องไห้แน่ๆก็ได้อยู่แต่มันก็อาจจะช้านิดหน่อยนะคะ โอเคตอนนี้บุ๋มก็จะทำที่ขุดหินได้แล้ว หลังจากที่ทำที่ขุดหินได้ทุกอย่างก็จะ easy ขึ้นค่ะทุกคน basic skyblock ค่ะทุกคน <laughs> พยายามเล่นให้มันง่ายๆ แล้วเราก็แบบนี้นะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ปิดซะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคประมาณนี้ขุดไป โอเค บุ๋มขุดมาจนได้ 30 แล้ววันนี้มันต้องใช้เป็น stone brick นะคะ ซึ่ง stone brick เนี่ยเราก็ต้องมาผ่านการเผาก่อนนะคะทุกคนใช่ แล้วบุ๋มก็จะต้องทำเตาเผา โอ้โห ตอนนี้เหมือนจะต้องเริ่มขยายเกาะแล้วค่ะทุกคน โชคดีที่มี stone ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็จะใช้ในการขยายเกาะแบบชั่วคราวไปก่อน ป๊าบ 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 ปึ๊บ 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 โอเค กว้างขึ้นมาหน่อยนึงค่อยรู้สึกโล่งขึ้นหน่อย <laughs> แล้วก็ไม้ข้างบนนี่บุ๋มจะต้องตัดให้หมดนะคะ ไม่งั้นรู้สึกไม่ค่อยดีแน่ๆ ป๊าบ แล้วเราก็จะทำที่ตัดไม้ ที่ตัดไม้ออกมาแล้ว ป๊าบ ค่อนข้างที่จะ เฮ้ย เหลืออีกไม่กี่บล็อกแล้วนี่หว่า ฮึบ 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 อ่ะ เรียบร้อย ตัดไม้เสร็จแล้ว สบายใจค่ะ <laughs> ภารกิจต่อไป ขุดหินต่อ แต่ก่อนจะขุดหินต่อ นี่ ตอนนี้บุ๋มสามารถไปหาเกาะตรงนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ถึงเกาะนี้นิดนึงแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้บุ๋มต้องการถ่านหิน ต้องค่อยๆลง ไม่งั้นนี่เจออะไรน่ากลัวข้างล่างแน่นอน นี่ไงถ่านหิน อุ้ยมีเหล็กด้วย very good เก็บไป อ่ะ เก็บไป ขอดูก่อนว่าข้างล่างมีอะไรอีกไหม โอเค น่าจะหมดแล้ว อ่ะ โอเค ตอนนี้บุ๋มก็เอาเท่าที่มีเผานี่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเผาหินอีกทีหนึ่งนะคะ อ๋อ เดี๋ยว อันนี้มีตั้ง5ต้น เราต้องปลูกเพิ่มสักหน่อย เกาะเรามันจะได้ไม่แบบว่าเงียบเหงาจนเกินไป ระหว่างนี้บุ๋มก็จะขุดอันนี้ยาวๆไปค่ะ เฮ้ย 64 พอดีเลย <laughs> แตกพอดีค่ะทุกคน มา ตอนนี้บุ๋มก็ได้อันนี้ อ่ะ เผาไป ต้องการกี่บล็อกนะ มันจะต้องใช้เป็น stone brick จำนวน 4 อัน เอ้ย แค่4 อันเองนี่หว่า งั้นก็เผาไปแค่นี้ก็พอ นี่มันเป็น stone มาแล้วก็เอา stone มารวมกันก็จะเป็น stone brick นั่นเองค่ะทุกคน แล้วที่เหลือนะคะ เราก็เอาไปทำอุปกรณ์ให้เรียบร้อย บุ๋มจะทำเป็น iron pickaxe ก็ทำเป็นขวานก็มีแล้ว ทำเป็นดาบด้วยดีกว่า ทำเป็นดาบแล้วเราก็อย่าลืม อุ๊ย อย่าเพิ่งนะ อันนี้เรียบร้อย ได้มา4 แล้วก็มารวม stone brick มาได้แล้วค่ะทุกคน 1 2 3 4 ปลดล็อกไปอีก1ค่ะทุกคน ไหนดูซิว่าขยายไปถึงไหน อุ้ยถึงเกาะตรงนั้นเลย แต่ว่ามันยังไม่เต็มเกาะแฮะ เราจะต้องให้มันได้เต็มเกาะให้ได้ บุ๋มต้องหา yellow wool ก็คือขนแกะสีเหลือง1อัน และประเด็นคือมีสีเหลือง แล้วขนแกะบุ๋มต้องไปหาจากที่ใด ได้เดี๋ยวบุ๋มไปเอาดอกไม้เหลืองมารอเลยดีไหม ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนอกจากต้นไม้ต้นนี้นะคะ แล้วดูข้างล่างค่ะทุกคนมีแต่ skeleton กับอะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง ยังไม่เสี่ยงไป ตอนนี้บุ๋มทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้สิ่งที่บุ๋มทำได้ก็คือปลูกต้นไม้ค่ะทุกคน นี่บุ๋มก็จะปลูกแบบต้นอ่อนมันยังเหลืออยู่เลยอะ่ะ จริงๆดินมันก็แบบเพิ่มได้นะ แต่บุ๋มแบบว่า นี่ จริงๆแค่นี้มันก็เยอะแล้วนะ แล้วทำอะไรต่ออีก อยากได้ท็อตสักนิดนึง มาถือเล่น แล้วก็อันนี้ก็เก็บไปก่อน อาหารที่มีก็หวังว่าจะพอนะคะ ในตอนนี้ มี <laughs> ทุกคนมันจะกลายเป็นนี่ปะ 1 2 3 ปุ๊บ อ่ะ ว่าแล้วเชียมันไม่กลายเป็นไก่ง่ายๆอ้อเดี๋ยวรู้แล้วทำอะไรต่อดี เอามาทำปลูกพืชสิคะ ปึ๊บ มา อันนี้บุ๋มก็ อาศัยโอกาสนี้ ปิด แบบนี้ไปเลย อู้ยังได้อยู่ ปั๊บปั๊บบุ๋มก็คือจะเอาทุกที่ โอเค ดอกไม้หรอ ดอกไม้เก็บเข้ากล่องไว้ มีดอกไม้เหลืองที่มุมนั้นนะคะ บุ๋มคิดว่ามันต้องจำเป็นแน่ๆเลยปึ๊บ อยากให้กลางวันแล้วว่า ข้างล่างมันน่ากลัวเกิน <laughs> มันน่ากลัวเกินไปปึ๊บปึ๊บ สีเหลือง อู้แล้วก็มีไม้สีส้มตรงนี้ด้วย โอเค ตอนนี้บุ๋มเก็บทรัพยากร จริงๆบุ๋มอยากย้ายกล่อง เพราะว่ากล่องตรงนี้มันดูน่าอึดอัดไปนิดนึง เอาย้ายกล่องของเรามาไว้ สักตรงนี้แล้วเก็บของนะคะ ที่ไม่ได้ใช้เข้าไป แล้วก็โต๊ะคราฟกับเตาเผาด้วย เตาเผาโต๊ะคราฟกล่องทำอีกกล่องนึงก็ได้นะ ให้มันกว้างๆดิ ชอบอะไรที่มันโล่งๆ นี่ very good แล้วบุ๋มก็จะปักนี่ โอเค ปักไฟไป ตอนนี้เหลือแค่อันเดียว <laughs> แล้วบุ๋มใช้ถ่านหินเปลืองมากอะมา ขุดต่อ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ไป ตอนนี้เดี๋ยวรอกลางวันนะคะ เราค่อยลงไปข้างล่างเพื่อความมั่นใจและความสบายใจว่าลงไปแล้วจะไม่ตายอะไรอย่างนี้นะ โอเค ตอนนี้เริ่มจะเช้าแล้ว แล้วบุ๋มก็มี หินอีกเป็นจำนวนมากนะคะ ขอขยายเกาะเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ควรเข้าใจใช่ไหมว่ามันแบบ รู้สึกว่ามันยังได้อีก เกาะเรามันควรจะแบบ เอ๊ะ กว้างๆไปเลยดีไหม เพิ่มเติม เพิ่มเติม มีอะไรก็เติมเติมไป ค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อยเนาะ <laughs> รู้สึกดีขึ้นหน่อยนึง ตายไปหนึ่งตัว โอเค ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ที่ติด border นะคะ แล้วเจ้าก็มีอะไรอีกไหนดูสิ ว้าย เกือบไปแล้วไหมล่ะ <laughs> คำถามคือบุ๋มจะเอาขนแกะมาจากที่ไหน แล้วก็ดอกไม้สีเหลืองก็มี แล้วแกะอยู่ก่อนนี้ไม่มีเลย หรือว่าจะอยู่บนหัวเรา แบบว่าพวกก้อนเมฆ <laughs> ต้องหาจากไหน ข้างบนหรอ แล้วเดี๋ยวบุ๋มขอขุดอันนี้ให้มันได้สัก1ชุดนะคะทุกคน ลืมน้ำ ณ จุดๆนี้บุ๋มก็ทิ้งน้ำไปเลย โอเค ตอนนี้บุ๋มมีหินจำนวนหนึ่งที่คิดว่าจะต่อไปถึงไหม <laughs> ใจหนึ่งก็กลัวแต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ หวังว่าข้างบนนั่นจะเป็นขนแกะนะคะ แล้วเราก็จะได้ทำขนแกะสีเหลืองเพื่อเปิดไปยันเกาะสัตว์เกาะนั้นให้ได้ค่ะทุกคน ขนแกะจริงด้วย ในที่สุดบุ๋มก็จะได้เอามาทำเตียง 2 อย่าให้ตกนะ <laughs> แล้วก็ 3 แล้วก็ทำสีเหลืองอีกหนึ่ง อุ้ยข้างๆฝั่งนั้นก็มีเกาะหมู่บ้านอีก ทำมันได้แบบนี้สิคะปาปาลงไป ลงไป เฮ้ยจึ๊บ จึ๊บ โอเค ในที่สุดมาแล้วไหนดูซิ ทำสีเหลืองนะคะปึ๊บ 1 อันเท่านั้น เอา ชึบ เย่ จากนั้นก็เดี๋ยวทำเตียงเลยนะคะทุกคน เราสามารถทำเตียงแล้วก็ใส่สีขาวแล้วก็ใส่สีเหลืองเป็นเตียงเหลืองได้ ซึ่งถามว่านอนตรงไหนบุ๋มก็จะนอนใต้ต้นไม้ไปเลย โอเค เซฟไป1ทีแล้วเราก็ไปวาง 1 2 3 ปึ้ม เรียบร้อยเดี๋ยวดูซิว่าถึงเกาะตรงนั้นหรือเปล่า แตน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 อ่ะไม่ถึง มีโอ้โหขนมปัง8อันเลย ใส่ในกล่องขนมปัง8อันเหรอ ตอนนี้ดีนะไม่ได้กินขนมปังไปเลยนะคะ แล้วว่าอ๋อแต่เกาะข้างล่างก็ขยายขึ้นนิดนึงนะคะ จากตรงที่ระเบิดตรงนั้นนะเนาะ ปลูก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 ให้หมด ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอค่ะ เพราะว่า ข้างล่างก็น่าจะไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองโรยตัวลงไปดูซิว่ามีอะไรคืบหน้ามากกว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> แต่ผมรู้สึกว่ามันเท่าเดิมอะ เฮ้ยจึ๊บโอเค มาโผล่ตรงนี้ คืบหน้ามาหน่อย ยังไม่ถึงแตงโมเลยด้วยซ้ำอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวบุ๋มสามารถ ขุดดินพวกนี้นะคะ แล้วก็เราส่องข้างล่างก่อนได้นะคะ ว่าข้างล่างก่อนนี้มีอะไรเนาะ ขอส่องพื้นหน่อยว่าพอจะมีแร่ให้เราสักอย่างหรือเปล่า เพราะว่าค่อนข้างจะขาดแคลน อยากได้พวกเหล็กพวกอะไรอย่างเงี้ย เจอเหล็กเห็นไหมล่ะ นั่นบุ๋มได้เหล็กมาแค่เดียวเองอ่ะ ถ้าได้มาอีกสักอันนึงก็จะเอาไปทำที่ตัดในนั่นน่ะ ตัดพวกใบไม้ใบหญ้าเพื่อที่จะทำปุ๋ยได้อีกหนึ่งแรงนะคะ มันจะได้แบบรวดเร็วไง อาหารเนี่ยมีต้องรีบทำปั๊บได้3มาและขาดอีกแค่5อัน โอ้โห แป๊บนึงขอยืมน้ำให้มัน น้ำ ไม่ น้ำ แล้วบุ๋มจะเอาน้ำคืนมายังไง ไอ้ หายไปในพริบตา <laughs> แล้วบุ๋มจะ โอ๊ยแล้วไปวางทำไมอ่ะ ชีวิตดีๆที่ลงตัว มีวิธีเดียวบุ๋มต้องขุดดินแล้วต่อขึ้นไปค่ะทุกคน สู้ชีวิตสุดๆ ไม่น่าเลย เมื่อกี้วางผิด น้ำที่กำลังไหลลงมันกำลังจะกลายเป็นน้ำที่สูญหายไปเลยค่ะทุกคน แซดอะ <laughs> รู้สึกโซแซดจังเลย อันนี้ต้องขุดให้ได้มากพอ เราไปนอนให้เช้ากันดีกว่าเนาะ เผื่อมันจะเช้าเร็วๆแล้วมันแบบจะได้ทำอะไรได้เร็วมากขึ้น โอเค บุ๋มจะนอนเลยแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เราไม่สามารถขุดหินได้อีกต่อไปแล้วเนี่ยค่ะทุกคน เฮ้ย แล้วก็ไม่น่าเลย แล้วเมื่อไหร่จะโต แล้วน้ำไม่มีอ่ะทุกคนก็นึกดูเอาแล้วกัน สักที ไม่รู้จะเอาอะไรใส่ให้เต็มอยู่ดีอ่ะ มันไม่มีเลยอ่ะ อ้าวเมื่อไหร่จะโต อยากให้โตเร็วๆแล้ว เอ๊ะ แต่แป๊บนึงนะ บุ๋มเหลือบเห็นอะไรบางอย่าง นิดเดียวบุ๋มก็เอาอ่ะตอนเนี้ย อุ้ยได้นิดนึงจริงด้วย อย่างน้อยน้องก็โตมีน้ำให้ด้วยไหมอ่ะ ถ้ามีน้ำนี่คือ amazing <laughs> จะรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง โอ้ ไม่มีน้ำไม่เป็นไร ได้มาหนึ่งอันถ้วน บุ๋มจะลองขุดพื้นลงไปอีกสักรอบหนึ่งเผื่อเราจะเจอหิน เอ้ยไม่สิ เผื่อจะเจอเหล็กเพิ่มสัก2อัน บุ๋มต้องไปดูที่ใต้ดินของอันนั้นเอา ต้องดูแบบละเอียดเลยอ่ะทุกคนนึกออกปะ ตุ้ม โอเค เจอทองด้วย แต่ที่ขุดใกล้พังอ่ะ เหล็ก โอเค แล้วตก โอ้ย ขอเหล็กอีกสักแท่งก่อนเถอะ ไม่ได้ขุด ได้มา2อัน โอเค กลับขึ้นไปที่ของเรา กลับมาแล้วเผาไปเลย2อัน <laughs> อย่างน้อยบุ๋มก็จะได้โบนเมลมาเร่งไอ้พวกนี้ให้โตเร็วๆนะคะ ใบไม้พวกนี้น่าจะช่วยได้เยอะเลยค่ะทุกคน โอเค แล้วทำออกมา และนี่ก็คือผลงานที่บุ๋มพอจะนึกออกได้นะคะ ว่าแบบมันน่าจะช่วยเราได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้เยอะอยู่นะ โอเค ได้บุ๋มก็ได้มา 64 ก็น่าจะได้พอได้บนเมลนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน จริงๆตอนกลางคืนบุ๋มอะไม่ควรจะนอนบุ๋มควรจะแบบ รอฆ่าไอ้พวกนั่นเลย <laughs> ไอ้สเกเลตันนี่ค่ะทุกคนเพื่อเอามาปั๊ม 4 อันถ้วน <laughs> อันนี้ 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 โอเค ได้มาอีก1นะคะ ขนมปัง เป็น 5 อันค่ะ อีกแค่3วันเท่านั้น เฮ้ย นอนไม่ได้ โอ้ มี bone meal อีกอันนึงเหรอ มี bone อีกอันนึง ได้ อันไหนดูโตโต อันนี้ อันนี้ โอเคได้2อันก็ยังดีใจหนึ่งอยากปลูกไว้เยอะๆเลย <laughs> เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ใช้น้ำแล้ว ถามว่าจะทำอะไรต่อตอนนี้บุ๋มจะเก็บของนะคะเดี๋ยวเราเตรียมตัวลงไปไฟกันดีกว่า monster อุ้ยเกิดเยอะอยู่นะว้า อ้าวโอเคจบ อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่อยากตายมันลุม ตาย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 อ้าว ไม่ได้อ่ะคือต้องรอเช้าโอเคไม่เป็นไร จะลงไปแบบดีๆไม่ได้เลยมาพวกแกก็โดนไฟเผาซะเถอะ ลงยังไงยังไงก็เจ็บ ปึ๊บตรงนี้ แล้วลงมาแบบคนไม่มีอะไรเลย ระเบิดตายกันเอง ทำดีทำดีสวยมากสวยมากสวยมาก ก็ดูโอ้โอ้โอ้โอเคโอ้โอ้โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึง เกือบตายบุ๋มมีแค่เนี้ยแต่ว่ากินแล้วมันก็ไม่เพิ่มใจมีแค่ครึ่งใจอะทำยังไงดีอะ ทำไมพวกนั้นมาเดินออกมาจาก border ได้ เอ้ย อู้ตัวแตกมันน่าหมั่นไส้ เหตุผลที่พยายามมาขนาดนี้เพื่อกระดูกเลยนะ ว้าว โอ้ตายไปหนึ่งตัวก็คือที่เหลือมันไม่คิดจะไหม้เลยเหรอ ไอ้มันจะตายอยู่แล้วอีกทีนึงแกก็ออกมาดิ ตาย คุ้มใช่ไหม <laughs> ถามแค่นี้บุ๋มก็ได้ bone meal แบบเบิ่มๆมา แล้วก็มาปลูกแต่คือตายไปหลายรอบมากจริงๆมันควรได้เยอะกว่านี้นะ ไหนดูซิพอไหมอีกแค่3อัน <laughs> พอแล้วค่ะทุกคน ปับ แล้วเราก็ขยายไปอีกหนึ่งต่อไปนะคะใช้ cocoa bean 32เลยเหรอ cocoa bean ไหนดูสิอู้ตอนนี้ไปถึงน้องวัวแล้วนะคะทุกคน แต่ประเด็นคือ ถึงน้องวัวแล้วยังไงต่อโอ้ บุ๋มจะต้องตอบไปดูตรงนั้นให้ได้ก่อน ไหนดูสิโอ้ ของดีของดี potato นี่ต้องเอามาปลูกเพิ่ม เก็บของก่อน <laughs> ก็สำหรับในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกที่มี barrier แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องทำภารกิจเพื่อปลดล็อกให้พื้นที่ขยายเพิ่มขึ้นนั่นเอง ก็ทุกคนชอบกันหรือเปล่าถ้าหากใครชอบคลิปนี้ อยากให้บุ๋มมาเล่นต่ออีกนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย วู้ฮู้